อยากสำเร็จแต่รู้สึกว่าหงุดหงิดตัวเองจังเลย ทำอะไรได้แป๊บๆยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะคะก็เริ่มรู้สึกเบื่อแล้วนะคะท้อง่ายใจไม่สู้ละนะห่อเหี่ยวแต่เวลาอยากทำอะไรนะคะก็ อยากทำอยากทำอยากทำนะคะแล้วก็เริ่มทำเลยนะแต่ทำไปได้สักระยะหนึ่งก็ไม่เอาแล้วนะอยากทำสิ่งใหม่ไปเรื่อยแบบนี้มีใครเป็นแบบนี้บ้างคะนะ Jin เองแหละหนึ่งคนนะคะถึงได้รู้ว่าหัวข้อนี้นะคะอย่าเพิ่งหงุดหงิดตัวเองนะคะเพราะอยากจะมาส่งกำลังใจบอกว่าใครๆก็เป็นนะ คนสำเร็จทุกคนขี้เบื่อค่ะเพราะคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาต้องการอะไรที่มันท้าทายอยู่เสมอ นะคะจะไม่ค่อย ปล่อยให้ตัวเอง จับเจ่าอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้โลแบตเตอรี่นะคะฉะนั้นแล้ว ใครหลายคนกำลังเกิดอาการแบบนี้อยู่นะคะอย่า ท้อแท้อย่าทุบตีอย่าโกรธตัวเองและอย่าหงุดหงิดตัวเองนะคะก่อนอื่นนะ ลองกลับมาเช็คดูว่า คุณมีบุคลิกลักษณะเป็นคนแบบไหนนะคะใน4แบบนี้นะคะหรือที่เรียกว่าเป็นบุคลิกแบบสัตว์4ทิศ นะเดี๋ยวภาษาอังกฤษนี่ต้องไปหาเพิ่มเติมและอันนี้คือพอนึกขึ้นหัวข้อนี้ได้นะคะมี พี่ๆน้องๆในคลาสนี่แหละนะคะบ่นเรื่องของ รู้สึกเบื่อท้อหมดไฟนะคะก็เลยเอาหัวข้อนี้มาพูดเลยไม่ได้เตรียมภาษาอังกฤษมาให้มาฝากนะคะแต่จำง่ายๆเพื่อถ่ายทอดให้ฟังเลยก็คือลองเช็คซิว่า คุณเองเป็นสัตว์ประเภทไหนนะคะเพราะมันมีผลนะพอเรารู้ว่าเราเป็นสัตว์นะอยู่ในทิศไหนนะคะซึ่งบุคลิกภาพแต่ละแบบเนี่ยเปรียบเทียบกับสัตว์สี่ทิศหรือ4ประเภทนี้ก็คือ1นะคะเป็นแบบกระทิง นึกภาพกระทิงนะคะ มีความเป็นผู้นำมีความชนนะ มีชนนะไม่ใช่สนนะชนคือ นึกถึงกระทิงเนาะบุคลิกกระทิง นะคะหรือว่าอันที่2คือเป็นอินทรีอินทรีก็เป็นยังไงคะ นึกถึงอินทรีบินอยู่บนฟ้านะไม่คบหากับนกกระจอกนะนะคะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะใช้ในส่วนของอารมณ์นำเนาะนะคะ แล้วก็บุคลิกที่3คือเป็นหนู หนูเป็นไงคะหนูก็ไม่ไปเป็นฝูงนะหนูก็ หากินคนเดียวเงียบๆใช่ไหม บุคลิกภาพก็คือทำเร็วนะคะแต่เงียบๆนะแล้วก็แบบหมีหมีก็คือ หมีคิดถึงอะไรคะ ทรงภูมิอมภูมินะคะ จะเป็นแบบที่คิดไต่ตองหน่อยนะคะแล้วก็ ออกติดแนว introvert หน่อยจริงไหมนะคะ4ฉะนั้นลองเช็คหน่อยว่าเราเป็นคนแนวไหนถ้าอย่างเราเป็นคนแนวกระทิงเนี่ยค่ะเหมือนอย่าง Jin เนี่ย Jin เป็นกระทิงบวกอินทรีนะคะมี2บุคลิกภาพ นะคะแต่หลังๆมาก็เริ่มมีความเป็นหนูด้วย นะคะ พอเรารู้ว่าเราเป็นบุคลิกภาพแบบไหนนะคะ เราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วเราก็ค่อยๆปรับยืดหยุ่นค่ะ ปรับยืดหยุ่นเอา เดี๋ยว EP ถัดไปจะมาลงลึกในส่วนของสัตว์4ประเภทให้ฟังแล้วกันเนาะนะคะ ฉะนั้น ให้รู้ตัวเองก่อนว่าเราเป็นคนสไตล์ไหน อย่างจินเนี่ยเป็นเวลาที่จินอยากทำอะไร จินจะเริ่มเลยก็คือเป็นกระทิงนำก่อน กระทิงนำก่อนเลย พอเป็นกระทิงนำเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีความเป็นแบบผู้นำ นำตัวเองได้ นำผู้อื่นเป็นด้วยนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเร็วทำเร็วนะคะ พอทำเนี่ยก็คือพลังงานสูงมากนะคะ พอทำไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะคะ แล้วก็จัดได้ว่าอาจจะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งหรือถึงเป้าหมาย เริ่มและมีความเป็นอินทรีย์และเริ่มแบบมี ใช้อารมณ์นำและบางทีก็มีความเป็นอาร์ตนะ เป็นแบบแนวศิลปินนะคะ แต่ความเป็นอินทรีย์เนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือเวลาที่เขาบินเขาจะมองมุมสูงเห็นไหมคะ แล้วจะเห็นมุมกว้าง ฉะนั้นคนที่มีลักษณะของการใช้อารมณ์นำนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ผิด นะ จะบอกว่าเป็นคนไม่มีเหตุผลไม่ใช่ แต่บางทีการใช้อารมณ์นำเนี่ยนะคะ มันมีทั้ง ข้อดีและข้อเสีย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราจะรู้ตัวเองก่อนแหละนะคะ แล้วพอเรารู้ตัวเองนะคะ เราก็จะ เข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วยนะ ฉะนั้นแล้วลองเช็คตัวเองก่อน เดี๋ยวจะเอาในส่วนนี้มาฝาก EP หน้าแล้วกันเนาะนะคะ ต่อมานะ อันแรกคือรู้ตัวเองก่อนว่าเราเป็นคนประเภทไหน นะ เพื่อที่เราจะได้รู้จังหวะของตัวเราเองว่าช่วงนี้นะ เป็นช่วงที่เราทำ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราพัก ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้อง boost energy นะคะ ฉะนั้นการ boost energy ก็ดีนะ หรือว่าช่วงทำก็ดีนะคะ คือ ให้เรา นะคะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ maintain ตัวเองไม่ได้นะ อย่างที่สองคือคุณต้องอยู่ในบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมผู้คนที่ support แล้วก็หนุนนำอะค่ะ นะ อันนี้คือได้เรียนรู้จากการออกกำลังกายเลย ทั้งๆที่เราก็รู้ว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีกับสุขภาพแล้วเราก็อยากทำ แต่ทำไมเราทำได้แป๊บๆ ไปวิ่งไปวิ่งได้ไม่กี่วันอย่างเงี้ย กว่าจะเอาชนะตัวเองได้ โอ้โห นะ กว่าจะลุก กว่าจะใส่รองเท้า นะ แล้ว มันก็แปลกดีเหมือนกันนะ ลองใส่รองเท้าไปวิ่งเนี่ย วิ่งที่ไหนก็ได้ แต่ทำไมคนถึงต้องชอบใส่รองเท้าไปวิ่ง ลู่วิ่งในฟิตเนส นะ จินเป็นคนหนึ่งที่สงสัย คุณสงสัยไหม แต่จินก็ได้คำตอบค่ะ นะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยที่บ้านเนี่ยมี สวนสาธารณะในหมู่บ้านที่ค่อนข้างเอื้อสำหรับการออกกำลังกายมากๆ โดยเฉพาะการวิ่งการไปเดินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่างที่บอกทำได้ไม่ต่อเนื่องนะคะ จนต้องตัดสินใจนะคะ จ่ายเงินให้กับฟิตเนส แล้วก็ไปวิ่งที่ลู่วิ่ง วิ่งได้นานขึ้น วิ่งได้บ่อยขึ้น แล้วก็เล่นเครื่องเล่นอย่างอื่น บวกกับไปเข้าคลาสนะคะ ออกกำลังกายที่โค้ชหรือว่าเทรนเนอร์เขาจัด ในคลาสในระหว่างวันน่ะ โอ้โหนะคะ เล่นเครื่องออกกำลังกายกับเขานะคะ เจ็บก็ทนได้สนุกด้วย วันนี้กลับมาบ้านล้าไปทั้งแขนทั้งขา พรุ่งนี้ไปได้อีกนะนั่นคือสิ่งแวดล้อมบรรยากาศและผู้คนค่ะ ผู้คนสิ่งแวดล้อมบรรยากาศคือแหล่งพลังงานเนาะ ฉะนั้นถ้าพลังงาน support หนุนนำเราเราก็จะมีแรง นะ ฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่รู้ตัวเอง จินจะรู้ตัวเองว่าจินเป็นอินทรีมีความเป็นอินทรีด้วย นะคะ แล้วบางทีมีความเป็นหนูอยากแยกตัวเองอยากทำอย่างนี้ค่ะ แต่เราเป็นสัตว์สังคมนะ อย่างที่บอกพลังงานอยู่ที่สิ่งแวดล้อมบรรยากาศและผู้คนนั้นความสำเร็จต้องการพลังงาน เราก็ต้องเข้าหาพลังงานเพื่อให้พลังงาน support และหนุนนำเราด้วยนึกออกไหมคะ นะต่อไปนะที่3ก็คือเรื่องของร่างกายบุคลิกภาพ เสื้อผ้าหน้าผม อันนี้มีส่วนมากๆ เป็นการแก้นะความขี้เบื่อ ขี้ท้อนะคะหรือว่าเหนื่อยหน่ายตัวเองได้เร็วมาก ลองสังเกตดูนะวันไหนที่เราตื่นมาแล้วเราอยู่กับชุดนอนนะคะเราก็จะ low battery นะเดินไปเรื่อยนะคะ แต่ถ้าวันไหนเรานะคะเตรียมพร้อมกินข้าวอาบน้ำแต่งตัวนะใส่เสื้อผ้าเตรียมพร้อมไปทำงาน แต่งหน้าแต่งตามีลิปสติก เราก็จะ alert กว่าปกติ นะคะเราจะ alert กว่าปกติ นะฉะนั้นหลายครั้งโดยเฉพาะคนที่ทำงานอยู่ที่บ้านเนาะอย่างจินทำงานอยู่ที่บ้านค่ะ บางที ก็ต้องแก้ตัวเองเรารู้แล้วว่าเรามีอาการประมาณนี้นะคะ แช่ชุดนอนทั้งวันเนี่ยมันก็ต้องตัดสินใจดีดนิ้วกระเด้งตัวเองออกจากโซฟาบ้างออกจากเตียงบ้างนะคะ เข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบท่านะคะ แต่งหน้าแต่งตาเขียนคิ้วนะคะทาปากนะคะ จัดว่าแบบลุกขึ้นมาดูแลตัวเองเฉพาะกิจตอนนั้นเลย พอทำเสร็จปุ๊บนะก็จับอุปกรณ์การทำงานของเรามาทำงานเลยอาจจะอัดคลิปจะทำคอนเทนต์จะอะไรว่าไป นะคะ หรือแต่งตัวเสร็จนะมันยัง moment ยังไม่มา feeling ยังไม่มา อาจจะออกไปดื่มกาแฟข้างนอกบ้านอย่างนี้ก็ได้ นะคะและที่สำคัญนอกจากเรื่องบุคลิกภาพ เรื่องของการลุกขึ้นมาดูแลตัวเองแล้วนะคะ การออกกำลังกายทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรา นะคะเป็นคนที่ ทนต่อความเบื่อ ทนต่อความเบื่อ ความล้า ความเมื่อย ความขี้ท้อ ขี้แท้ของตัวเองได้เก่งขึ้น นะเพราะเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราแข็งแรง ร่างกายเรามี energy นะคะมันก็จะมี energy อ่ะมันก็ตรงไปตรงมา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา low battery ร่างกายเราก็ สะเอาะสะแอะนะคะ อ่อนแรงนะคะ มันก็ไปด้วยกัน โอเคไหมคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าอยากสำเร็จนะ แต่ขี้เบื่อท้อง่ายใจไม่สู้รู้สึกห่อเหี่ยวเนี่ย ถ้าคุณรู้ตัวแล้วฟังคลิปนี้อยู่แสดงความยินดีตัวเองเลยค่ะแสดงว่าคุณเป็นคนที่ นะคะ จับสัญญาณตัวเองได้พอเราจับสัญญาณตัวเองได้ที่เหลือคือเราเลือกเลยค่ะว่าเราจะหยุดสัญญาณนี้นะคะเพื่อที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองและคนที่รัก นะคะหรือเราจะยอมจำนน เป็นคนขี้เบื่อท้อแท้ง่ายใจไม่สู้ห่อเหี่ยวก็นะคะ ก็ปล่อยให้มันดำดิ่งลงไป <laughs> ปล่อยให้ดำดิ่งลงไปแต่ Jin เชื่อว่าถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะซึ่งใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วกดบอกว่า ลุยนะคะพิมพ์คำว่าลุยมาให้หน่อยนะคะแสดงว่าคุณไม่ใช่คนที่จะปล่อยให้ตัวเองดำดิ่ง เพราะเราเป็นคนหนึ่งที่มีเป้าหมายเนาะนะคะเอาละส่งพลังนะคะ ด้วยรักและส่งพลังนะคะวันนี้ลองดูค่ะ2 3 4 5 หัวข้อที่ให้ไป มาจากประสบการณ์จริงนี่แหละส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็จากการอ่านหนังสือตำราแล้วก็เอามาปรับแก้และใช้กับตัวเองได้ผลแล้วนะคะเกิดผลลัพธ์บางอย่างที่ทำให้คนขี้เบื่อแต่อยากสำเร็จคนนี้ที่กำลังพูดพอดแคสต์ให้คุณฟังพาตัวเองเคลื่อนที่จุดต่อจุดก้าวต่อก้าวทุกๆวันนะคะไปในมิติของเรานี่แหละในแบบฉบับที่เป็นตัวเองอย่างมีความสุขไม่ได้โทษบ่นกลด่าตัวเองหรือว่าน้อยใจทุบตีตัวเองเลยนะคะทำไปเบื่อไปไม่เป็นไรค่ะเป็นอรรถรสของชีวิตนะคะเอาละสำหรับพอดแคสต์คลิปนี้นะคะก็ไปแล้วนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ